จะดัน อุ๊ย เปิดคลิปด้วยคาแรง
กระสุน
<laughs> ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ โตเกียว นาริตะ Zipair
เราไม่ได้ไปโตเกียวกันนานเท่าไหร่ละ
นานนะ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。
ตอนนี้รอขึ้นเครื่องแล้วครับ เวลา เครื่องออก ห้าทุ่ม45แต่เดี๋ยวเราจะไปถึง7 โมงเช้าแผนกำหนดการของพรุ่งนี้ก็คือเราจะไปรับรถเช่าแล้วก็ ขับไป Book Off แล้วก็เดินทางไป Fuji Kawaguchiko สวัสดีญี่ปุ่น แต่นี่เรากำลังจะไปเช่ารถกันก่อนนะครับ
ไม่เห็นหนาวมากเลย
เนี่ยเราไป
โอ้ย
bus number 20อ่ะ มา โอ้
ตอนนี้เหรอคะ
เออว่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถบัส number 20 นะครับกำลังรอรถบัสของ Toyota Car Rental มารับเพื่อที่จะไปเอารถเช่า วันนี้เราจะขับรถไป Book Off Super Bazaar ทามะ นากายาม่าซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ100 กว่าโลเหมือนกัน
ไม่ได้หนาวนะแดดแรง
อ้าว ภาษาไทยหายไปแล้ว ใช้เวลารอประมาณ 5 นาทีกว่าๆแล้ว
มัวแต่ถ่ายรูปเลยไม่ได้ดูเวลา
เนี่ยเขาก็มารับละ เดี๋ยวไปเรารถเช่ากันนะครับ
จะได้เปลี่ยนอาจุมา อุ๊ยเขาเขียนไปให้ด้วยอ่ะ
Hi. And full insurance ETC. And you have a snow tire card.
Yes.
Okay, good. You gonna
โอ้นึกว่าจะ
มาค่ะคุณนาย
ดีมากค่ะ ดูแลอาจุงมาด้วยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวอาจุงมาเปลี่ยนเสื้อโค้ทก่อน <laughs> อันนี้อาจุงมามาก นะถ่ายเลขสิ เดินรอบค่ะเดินรอบ กันกัน เวียนเทียนหนึ่งรอบ
<laughs> เราได้ออกก่อนเวลาที่คาดไว้10 นาที
เราเปลี่ยนจากเสื้อกันหนาวอาจุงมามาเป็นเสื้อกันหนาวนี้แล้ว
ดีไหม แต่เราต้องขับอีก106 กิโล กว่าจะถึง
อยากแวะจุดพักรถดูขนม ไป ค่อยๆไหลค่ะ เหนื่อยไหมคะป๋าคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยว
ชิวๆ
อ้วนง่วงมากเลยค่ะ
หลับไปกี่ตื่นแล้วเนี่ย
อ๋อไม่รู้อะแต่ยังไม่พอ ตื่นมาก็ ไหลต่อไปเรื่อยๆ
โย่
ฮาย อาริกาโตะค่ะป๋าค่ะ
กินแล้วนะครับ มันคือที่มันมีบ๊วยเค็มๆซากุระ โอ้
อันโน่เราอยู่เมืองอะไร
นี่เราอยู่เมืองแห่งไฟแดงค่ะ มีไฟแดงทุกสี่แยก ไฟแดงถี่มาก ถี่ยิบย่อย
ความน่ากลัวเธอ
ถี่ จนไม่น่าถี่
ความน่ากลัวคือเธอแม่งติดทุกไฟแดงอ่ะ
ก็มันถี่ขนาดนั้นแบบโอ้โห
เก่งอ่ะ ไม่มีแบบแดงเขียวสลับไม่เลยแดงทุกดอก
ไม่รีบไม่รีบ
ก็เกินเนาะ
แต่ก็หลุดไฟเขียวเป็นเหมือนกันด้วย
เออ ตอนจะถึงแล้ว ยินดีด้วยค่ะ ถึงแว้นถึงแว้น
เลทจากเวลาที่ตั้งใจไว้
ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
<laughs> น้อยนะ <laughs> ประชดประชัน
ทำไมยังไม่ถึงอีก
ออกมาทำไมอ่ะ
เออ กดแล้วเหรอ
กดแล้ว เมื่อกี้ที่จอดคืออะไรนะ
private พวกบอก private
อ๋อจอดอันนี้
ใช่ต้องอันนี้ อันนี้ที่จอดของจริงเขาเมื่อกี้ private you know private
ไม่เลย
เห็นป้ายปุ๊บเลี้ยวปั๊บ เอา
ไหนอ่ะ
ต้องมีสักรูไหม
เธอขึ้นหน้าไปก่อนคันนี้เหมือนจะออก เปิดไฟต๊อกแต๊กถอย จอด
อ้วน ตกใจ เรียกตกใจ บันเทิงอะเจ้าชั้นนี้
ค่อยๆดูไหม
作んなくてね。
精算される方は駐車
อ่า
ね、
券を入れてください。
これチェックアウトボタン。
เช็ค
駐車券のない方は、車室番号
精算。で、入れちゃってください。
を確認して、表示された料金を精算してください。
はい、OK
プラス
โอเค
です。
代が下がったことを確認して出庫してください。
ありがとうございますอูกุ้ยนางอ่ะ
อุ้ยนั่ง
ไปเดินทางไป oishipark ครับ Fuji Kawaguchiko นางโกซากะอีก4 กิโลแวะไหมจุดพักรถ
แวะ
เอาวะ
เผื่อมีหนม นี่ทางไป อะไรนะคะ
คาวากุชิโกะ
<laughs> คาวากุชิโกะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใครบอกอะไรมาก็จำอะไรไม่ค่อยได้
ฮัลโหลฟูจิซัง
ทำไม ภูเขาบังเต็มไปหมดเลย นี่คือฟูจิใช่ไหม
นี่คือฟูจิ เซนจะอยู่ถัดไป
เส้นคืออะไร
ร้านอาหารเนี่ย ถัดไปทีก็จะเป็น
อากะ
อากะ
และโอโตยะตามมา อย่างเงี้ยเหรอ
ตัวอย่าง แล้วก็ซูชิฮานะ จะอยู่ละแวกเดียวกัน
และซูชิเส้นล่ะ
<laughs>
เฮีย อ้าว เจอที่กั้นซะงั้น ได้ไหมได้ไหม
จิซัง
僕がずっと前から
กะหล่ำปี
思ってることを話そうか。友達に戻れたらこれ以上はもう望まないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。
อ่ะ เอาใหม่
嘘つきの僕が吐いた
เดี๋ยวไม่ชัด
反対言葉の愛の歌。
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาไว้ที่จุดพักรถ ชื่ออะไรนะขออีกที
อ่า ชื่ออะไรนะ เอ็กซ์พลาซ่าเหรอหรืออะไรนะ
เออเอ็กพลาซ่ามันคือชื่อตรงนี้ แต่
อ้าวเหรอ
ชื่อจุดพักรถมันชื่ออะไร
ชื่อจุดพักรถ
อืม
ไปค่ะ เขาไปโยนของกินกัน เอานี่เลยนะ
อืม
อยากได้กระเทียมดองอีก
ลองดูดิเผื่อมี ควรซื้ออะไรเนี่ย เอามา
เดี๋ยวพลาดอะไรไปอีก
อ๋อ มันทำเป็นเหมือนหมี่เย็นได้ด้วยนะอันเนี้ย
อะไร
เออ ไปเดี๋ยวไม่จะไม่ได้ดูฟูจิ
ถึงแล้ว
ไหนชี้ฟูจิสิ
哎，这个角度就可以啊，这边没有树枝，等于拿。
ชื่นชมความงาม <laughs> เกาะฉันไปปะ ไอ้ปวดเด้อ
ไม่ค่อยถนัดฟังเลยเอาจริง เกลียดการจิกหน้าของเธอ ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยวันนี้โชคดีนะได้เห็นฟูจิชัดแจ๋วแบบ ดูเล่นน้ำไหม
อะ
เล่นน้ำไหม
ไม่
ไม่เอาเหรอ
หนาว
ไป oishipark เดี๋ยวปะ
เธอดูก่อนตรวจกันบ้านก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3:50 แล้วเนาะ ป่ะเดี๋ยวไป oishipark ต่อป่ะ โอโก้ เดิน
ฟูจิอยู่ไหน มันเดินเป็นเต่าอยู่ข้างหลัง
เดินปกติอะ
<laughs> แล้วปกติฟูจิหาย
ไม่ต้องเกรง
ได้ไหม
หนาวเหมือนกันนะ
อากาศดี
ไม่ดีหนาวเลยแหละ
เย็น อุ๊ยต้องกินไอติมแค่นี้นะ
เอออย่าลืมกินเหรอเมื่อกี้
กินตรงไหนเนี่ยซื้อตรงไหนเนี่ย
ไอ้
อันสุดท้ายเขาปิดร้านพอดี
จริง จริงเหรอโอ้
เมื่อกี้เขาตั้งป้ายคอแล้วเราก็บอกว่า <laughs> ขอสั่งอีกอันได้ไหม
เขาบอกว่า
<laughs> ได้แล้วเขาก็รีบป้ายมาตั้งเลย
ก็ได้ก็ได้ แต่เนี่ยของปลอม
ไม่ใช่ไหม
<laughs>
อืม เนี่ย
อันสุดท้ายไงก็อร่อยอยู่แล้วเจบู ไม่มีไม่อร่อยหรอกเพราะมันอันสุดท้าย
อุ้ยแต่หอม
เออหอมตึง
ตรงนี้ทำแขกฟรีได้ด้วย
อืม
เดินต้องเดินดูใหม่แค่นี้นะ
มีปัญหาแล้ว ไม่มีถังขยะทิ้งอีก
ไม่มีคนชอบกิน
ไม่เอามันเย็นมันหนาว เธอว่าไปทิ้งข้างในก็ได้มั้งที่เธอซื้ออะ
แต่หมดแล้วเนี่ย
ก็กินเด็กทำไม ทิ้งไอติมอย่างเงี้ยเหรอ เนื่องด้วยขับมาแล้วก็เห็นวิวนี้ครับเขาก็เลยอยากลงมาถ่ายรูป ป่ะถ่ายรูปให้ โอเคนะโอเคนะจบนะ
โอเค
จบนะพอใจแล้วนะ
พอใจ <laughs> พอใจทุกอย่างเลย
มีคนมาถ่ายรูปตามด้วย
บอกแล้วเจอที่จอดไหนจอดแม่งเลย
คูปองส่วนลดหรือเปล่า100 เยนเนี่ย
มาดูเอามาแล้ว
ซิด
เออยื่นให้เขาสิ
ร้านนี้มาแบบงงๆนะเปิด Google Map มานะ อ๋อแล้วเห็นวิวข้างหลังเป็นฟูจิพอดีเว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเขาเรียกโคโตะ เป็นบะหมี่ผักเนาะ ใช่ไหม ทานแล้วนะครับ หนาวๆอย่างนี้ต้องกินร้อนๆอร่อยไหมคะ อร่อย
น้ำซุปเจ้มจนมาก
เดี๋ยวเราค่อยไปเดินย่อย หลังจากอิ่มท้องก็มาเดินย่อยกันที่กีฬาครับ sportdepo
ไม่ได้รักกีฬา <laughs> ชอบชอบเฉย
ดอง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 กี สภาพอากาศยิ่งดึกก็ยิ่งหนาว นี่เรามาดองกี้ครับอยู่ห่างจากที่พักเราประมาณ400 เมตรตอนนี้ยังไม่ได้เช็คอินเลย ถึงแล้ว westinnfujiyoshida ยังมีร่องรอยหิมะอยู่เลยนะ